สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เช้านี้ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับสำหรับบรรดา FC ต่างๆ ที่ได้เห็นภาพนี้ ภาพน้องอุ๋งอิ๋งให้การต้อนรับกับแม่ๆ FC ที่มาเยือนเนาะมาเยี่ยมน้องถึงบ้านเลยนะครับ FC ท่านนี้มาจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับ ชายแดน ติดกับเขมรเลยเนาะ แม่แม่ FC ท่านนี้ก็เคยมาหาน้องครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาหาอีกครั้งหนึ่ง อุ๋งอิ๋งยังไงก็เป็นอุ๋งอิ๋งวันยังค่ำนะครับ เด็กสาวบ้านๆเด็กสาวรากหญ้า ถึงแม้ตัวเองจะโด่งดังเป็นซุปเปอร์สตาร์มีคนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทย น้องก็ยังคงใช้ชีวิตดังเดิม เป็นเด็กสาวบ้านๆดังเดิมนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ วันนั้นน้องอุ๋งอิ๋งเป็นยังไง วันนี้ก็ยังคงเป็นดังเดิมนะครับ ได้รับการอบรมสั่งสอนจากแม่หน่อย ผู้เป็นแม่นะครับ อบรมสอนมาดีมากๆเลยนะครับ การใช้ชีวิต การวางตัว การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แม่แม่ FC มาจากกันทรลักษ์นะแวะมาเยี่ยมมาหาน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็ยกเก้าอี้ให้การต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ แม่ FC ก็ดีใจเนาะมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งก็กอด มาขอถ่ายรูป มันเป็นภาพที่อบอุ่นใจนะครับ ใครที่ได้เห็นได้พบ ศิลปินในดวงใจเนาะแม่ FC คงประทับใจมากๆเลยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ถือเนื้อถือตัวเลยนะครับ น้องไม่เคยยีระกับความดังของน้องเลย น้องไม่เคยคิดว่าตัวเองดังตัวเอง เด่นอะไรเลยนะครับ ดูการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเข้าหาพระ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่น้องนอบน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ วันนี้ก็เป็นภาพที่น่าชื่นชม น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งบรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เห็นน้องนะครับ ต่างก็ให้ความรัก ต่างก็ให้ความเอ็นดู การใช้ชีวิตการประพฤติการปฏิบัติตัวต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ น้องไม่เคยคำนึงเลยว่าน้องนี่ เป็นศิลปินที่โด่งดังในยุคปัจจุบันนี้นะครับ น้องก็ยังคงใช้ชีวิตเป็นเด็กสาวบ้านๆซื่อๆใสๆเหมือนเดิมนะครับ ใจน้องนี่สะอาดมากๆเลยนะ ไม่คิดไม่เย่อหยิ่งไม่จองหองนะครับ ยังคงใช้ชีวิตเด็กสาวอยู่กับพ่อกับแม่ บรรดา FC ต่างๆมาหาได้มาเจอศิลปินในดวงใจ แม่แม่ FC เขาก็มีความสุขนะครับเขามีความ ปลื้มตื้นตันใจนะครับที่มาหาศิลปินในดวงใจศิลปินให้การต้อนรับนะครับยกเก้าอี้ให้แม่ๆได้นั่งกันนะครับ มันเป็นภาพที่ เห็นแล้วรู้สึก ดีต่อใจนะครับ เป็นภาพที่ ทำให้พ่อแม่ FC นี่รักน้องยิ่งขึ้นเลยนะครับ ดูการทำตัวของน้อง มันก็น่าแปลกใจเนาะสำหรับ FC ที่ชอบแซะชอบว่าน้องเนาะตำหนิน้องอย่างงุ้นอย่างนี้ ไม่เข้าใจ จริงๆกับสำหรับ FC ที่คิดลบๆกับน้องนะครับ เขามองไม่เห็นความน่ารักของน้องเขามองไม่เห็นข้างในของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องนี่ดังไม่ใช่ระดับอำเภอนะครับ ดังระดับประเทศเลยนะครับแต่ละสาขานี่กวาดมาเรียบเลยนะครับลูกทุ่งอวอร์ด2รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดก็2รางวัลนะ บุคคลดีเด่นก็ได้รับนะครับได้รับโล่เกียรติคุณบุคคลดีเด่น ศิลปินดีเด่นนะครับสปอนเซอร์ต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่นี่เห็นแววเห็นอนาคตน้องอุ๋งอิ๋งนะครับต่างก็ชื่นชม ต่างก็เข้ามาอุ้มชูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสปอนเซอร์หลักๆใหญ่ๆนี่เข้ามาหาอุ้มชู มาว่าจ้างให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าให้นะครับ ทุกคนในวงก็รักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็รักนะครับ แม่แม่ FC ที่มาจาก กันทรลักษ์นี่ อันนี้ก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเหมือนกันนะครับก็สำเร็จเหมือนกันนะครับ จึงได้มาหาได้แวะมาเยี่ยมมาซื้อเสื้อเนาะพร้อมลายเซ็น เป็นความภาคภูมิใจของแม่แม่ FC แล้วครับ ที่ได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ได้กอดน้องนะครับ มันเป็นอะไรที่ ปลื้มแล้วก็ประทับใจไม่รู้ลืมเลยครับสำหรับผู้ที่ได้เห็นนะ โดยเฉพาะแม่ FC ทั้งสองท่านเนี่ย ได้กอดน้องเต็มๆเลยนะคงจะมีความสุข นะมีเป็นเก็บไว้ในความทรงจำจนวันตายเลยแหละ กับศิลปินที่ตนเองชื่นชอบตัวเองรักนะครับ มันเป็นสิ่งอะไรที่บอกไม่ถูกนะครับความผูกพันความรักความชื่นชอบของคนนี่ เวลาเรารักศิลปินท่านใดชื่นชอบศิลปินท่านใดนี่เราจะจดจ่อเฝ้ามองเขา ดูการเคลื่อนไหวของเขาว่าเขาทำอะไรบ้างวันวันหนึ่งทำอะไรไปไหนมาไหน ทำกิจกรรมอะไรเราจะ ไปดูไปส่องดูทำให้เรามีความสุขนะครับ จริงๆนะถ้าเราชื่นชอบใครสักคนนี่ ศิลปินในดวงใจของเรา มันอดไม่ได้ที่เราจะต้องไปส่องดูเขา มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้รับความสุขจากน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ทำให้เราได้เห็นน้องแล้วก็ทำให้เรามีความสุข อันนี้ต้องขอขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากนะครับ ที่ให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายที่ชื่นชอบน้องนะได้มีความสุข ได้ชื่นชมน้อง แล้วก็ได้ประทับใจน้องที่น้องยังคงใช้ชีวิต แบบปกตินะครับไม่เย่อหยิ่งจองหองเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ได้เห็นน้องทำตัวแบบนี้นะครับ นี่แหละครับเสน่ห์อย่างแรงเลยครับเสน่ห์อย่างแรงของน้องอุ๋งอิ๋งที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายนี้รักนะครับ น้องทำตัวประพฤติ คิดดีทำดีนะพูดดีน้องอุ๋งอิ๋งนี่เจริญแน่นอนครับ วันข้างหน้าเจริญเจริญเจริญแน่นอนไม่มีตกน้องอุ๋งอิ๋ง เชื่อเลยครับน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีวันตกต่ำ มีแต่เจริญไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงาน มาอยู่ในวงการ วันแรกเข้ามายังไงปัจจุบันนี้น้องก็ยังทำตัวเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างก็มีฐานะดีขึ้น การกินอยู่ดีขึ้นนะครับก็มีเสื้อผ้าอะไรก็ดีขึ้นบ้างมีบ้านมีรถนะครับ แต่การทำตัวปฏิบัติตัวของตนเองต่อผู้คนรอบข้างต่อพ่อพ่อแม่แม่ FC ต่อแขกที่มาเยี่ยม แวะมาหา น้องให้การต้อนรับ เป็นธรรมชาติอย่างดีเลยนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ยินดีที่ FC มาหามีความสุขทุกครั้งที่ได้พบได้เจอ FC นี่แหละครับเสน่ห์ของน้องอุ๋งอิ๋ง